เลย พี่น้องมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องตอนตีสี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสาน พาพี่น้องขึ้นมา ไต่เห็ด ซ่องเห็ดคอนสีแก้งพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวครับผม <laughs> แม่บ้านติดธุระบ่ได้มาแต่ว่าเฮาก็หามาข้าวหนึงเลยพี่น้อง อืมให้บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าฝนตก อืม ไต่มาทั้งจุ่มทั้งไข่เลยพี่น้อง วันนี้ฝนก็เริ่มค่อยแน่แล้ววันนี้ก็สิได้พาพี่น้องเก็บแล้วพี่น้องเนาะ ครับนี่ก็มาเห็นแล้วพี่น้องเห็น เห็ดละโงกเหลียงครับผม ขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ เห็ดละโงกเหลียงครับผม คือมีดน้อยมาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มาผู้เดียว ได้แต่มีดเหลียบใหญ่มา มีดน้อยเลยบ่ได้มาเลย เห็ดละโงกเหลืองครับ พออีกแล้วครับผมหมู่หนึ่ง เห็ดละโงกเหลืองครับพี่น้องผมเป็นสายพี่ครับเนี่ยพูดอะ พี่เป็นสายมาพี่ครับเนี่ย อืมใต้ใบไม้ เนี่ย โอ้หมูใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เนี่ยพุ่นพุ่นพุ่นครับพุ่น เฮ้ย พุ่นน่ะล่มอยู่พุ่นพี่น้อง อืมเห็ดละโงกเหลืองครับผม ทั้งบานทั้งจุ่มพี่น้อง ทั้งบานทั้งจุ่มทั้งบานทั้งจุ่ม เอาจุ่มนี่ละก่อน <laughs> เอาเอาแนวมากนี่ละก่อนเอาพี่น้องเนาะจุ่มจุ่มผู้วูนี่มากหลาย อืม โอ้ย ฝนลิ้นพี่น้องฝนตก บุ่งกือ หอยกัดขาพี่น้อง นี่อีกครับหมูเดียว เป็นสายไปพุ่นเลยครับพุ่นนะ โอ้ยเป็นสายไปเลย บานเลยพี่น้อง <laughs> เริ่มบานแล้วเห็ดละโงกก็ได้ เริ่มบานแล้วเริ่มบานแล้ว ครับมาก่อนสีแกงเป็นจังซี่แหละพี่น้องคันมาตะเวนไข่เนี่ย เป็นซ้ายไปครับผม โอ้ดอกนี้ หอยกัด โอ้ยังอีกครับผม ยังอีกยังอีกเป็นสายเลยคุณครับผม อันนี้พ่อผู้อยู่นี่ ให้เนี่ย ดอกหนาดีอยู่พี่น้องเห็ดละโงกเหลือง บานเมื่อกี้นี่หูดขาออกเลย กำลังสูบแสบครับผมไป น้ำลุ่นน้ำเบิงน้ำหาน้ำกันนะครับเด้อหาเห็ดตอนคอนสีแกงครับผม เห็ดละโงกเหลืองดอกนี้พี่น้องมันเกิด บานอยู่ทั้งก้อนหินมึง โอ้โห เนี่ย อยากบานไรพี่น้อง มันอยู่ก้อนดิน โอ้ยบ่เห็นใครเลยนั่นนี่นะครับเนาะ บานซ้ำ หักกันพี่น้อง เห็ดละโงก เหลืองไงพี่น้อง เบิ่ง ดอกงามบ่ป๊าดโธ่ ละโงกแดงพี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่เห็นแต่ขาพี่น้องดอกคนจักไปใส่ นี่ เห็นแต่ขา ยังข้าไปกินโอ้นี่พี่น้องก็เหลือแต่ขานี่ เฮ้ย เหลือแต่ขา โอ้น่าเสียดายท่านนี่มันยังเอาไปกินบ่ เป็นแถวมาปีได้พี่น้องแต่ว่า ดอกหาย ดอกหาย นี่ดอกหนึงนี่ อืม นี่ล่มพี่น้อง น่ะ ปาดอิหยังมากินมันเนี่ยพี่น้อง ได้สองดอกครับ ได้สองดอกได้สองดอก อันนี้เหลือแต่ขานี่ห้อยเป็นจินพี่น้องมึง อืมพอสูบได้อยู่หรือวะนี่ บ่เอาแล้วพี่น้องเอา ไม่เป็นเสียเป็นสายต่อไป ขานี่ก็บ่เอาละ ทิ้งเลย ไข่พี่น้อง คือสิเป็นไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ อืมเปียกพี่น้องฝนตก ฝนลิ้น เอาไปล้างเอาเนาะครับ นี่แม่นหยังล่ะพี่น้องมาที่นี่ เป็นไข่เห็ดละโงกคือเป็นไข่อีหยังมาที่คือดำแท้ <laughs> โอ้ยฝนตกมาพี่น้องเนาะ มันลืมซึมเฮ้ยพี่น้องมื้อนี้ พอเห็ดละโงกแดงแล้วครับผม แดงงามอีหลีเห็ดละโงกอันนี้ เห็ดละโงกแดงพี่น้อง ถือไฟเหลี่ยมม่องม่อง โอ้เป็นหมูพี่น้อง หมูบางไงปกติเราไปเป็นหมูดีๆเลยพี่น้องนะ โอ้ยครับดอกนึงอ่ะ เทเลยอยู่ มันลมเปียแล้ว อีกดอกนึงครับ ดอกนึงครับ มื้อนี้ เห็ดละโงกเหลียงพี่น้อง เหลียงไข่เหลียงไข่พี่น้องนี่ เออเหลียงงามลงมาพี่น้องมึง พูดอะ งามบ่ สุดยอดอีหลีเฮ้ย เอาเอาเอา หลายหลากมากสี เห็ดละโงกเหลียง เหลียงไข่พี่น้อง งามหลาย มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ แม่บ้านบ่ได้มานำครับผม เก็บเห็ดแดงแล้วก็มาเก็บเห็ดเหลือง หลายหลากมากสี ดอกนี้จะเป็นงามหลาย นี่พี่น้อง ผ่านภาพวาดวะ เห็ดตะไคร้ดงครับ เห็ดตะไคร้ดง ครับสิแจ้งอะไรพี่น้องแสงทองเริ่มส่องฟ้าแล้วเสียง แมงเสียงหยังเริ่มฮ้องแล้วพี่น้อง เสียงนกเสียง แมงอีบแมง ง่วงแมงนั่นฮ้อง เริ่มหมดแล้วครับใกล้สิแจ้งแล้วครับผมแสงทองเริ่มส่องนี่พี่น้องพ้อกันซ่าหน่อยหนึงพี่น้อง <laughs> ล่มหมด ขาเงาไหลต้าน น้ำหนักบ่อยู่พี่น้องโง่ลงโค้งเลย พูดนะ โอ้หยาบท่านน่ะ วาดขายังไม่ยาวเลย ล่มหมดพี่น้อง อืมดูเปลี่ยนอะไร น้องน้องงามบ่ พอไข่เดี๋ยวพี่น้องมาที่ไหน โอ้ กินคุรู้เลย ไข่นึงครับ ไข่นึง แกล้งอะไรพี่น้องแต่ว่า พอกระเทือนสิดับไฟนี่ครับผมแกล้งแล้ว ไข่นี่ไข่ใหญ่พี่น้อง นี่ ยังอีกครับ ยังเหลืออีกยังเหลืออีก สองไข่ พี่น้องพอไข่เห็ดละโงกเลยพี่น้อง แต่ว่ากระแจงเลยพี่น้องเพราะชุ่มเหล้านี่ละ ว่าจะบ่เปิดไฟก็อดบ่ได้เปิดก่อนพี่น้อง เปิดไฟกับบ่ทันได้แกงปานไหนเนาะพี่น้องเนาะ ไข่เห็ดละโงกครับผม บ่แม่นมีแต่ไข่เด้อพี่น้อง พูดอ่ะเบิ่งพุ่น เบิ่ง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  พูดน่ะพี่น้องเห็นบ่ ขาวๆน่ะพี่น้อง สี่จุ่ม เว้ยอย่างงามเลยพี่น้องหมานหมานหมานพี่น้องต้องไปเอาสี่จุ่มนั่น นี่ แงกมาทางนี้ก็เห็นอีก จุ่มนึง เราสี่จุ่มพี่น้องว่ามันสี่จุ่มโมแมนเลยพี่น้อง หาครับผม หาหาหา อืม แต่งามๆเลยครับ โอ้หักครับดอก ตาหักครับ ใจห้อนไหลเนาะ ดอกนี้หักเลย โอ้จุ่มนี่ไหม ไม่ได้กินแล้วเนาะบ่กินบ่ได้ละ อืม ยังอีกไข่หนึ่งอยู่พี่น้อง ยังอีกไข่หนึ่งอยู่ครับ มันตาเขา <laughs> ไข่หนึ่ง สองโมเมนต์ไข่หนึ่ง โอ้อันนี้ก็เอาท่านนี้เหมือนท่านนี้ไหมว่างั้นน่ะพี่น้องเอาที่เนี่ย มันหามันหกมันตัวเนี่ย อืม โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้องมึง เบิ่งตาเขาไต่มาพี่น้อง ได้ทั้งจุ่มทั้งไข่ทั้งบานพี่น้อง ได้ทุกไส้มื้อนี้ ไปพี่น้องนำหากันอีก จากวางจากข้าวเนาะพี่น้องเนาะแกงหูแกงตาใสมาแล้วกะ เลาะหาอีกจากวางจากข้าวก็ได้สิงูโขงเว้ยเมื่อเนาะครับผม พี่น้องงามบ่ เออเห็ดละโงกแดง จิ้มจิ้มจิ้ม ขาว่าเอาพี่น้องไปเพิ่นเป็นเสียเป็นสายต่อไป อืมแดงสดใสเนาะพี่น้องเนาะ แดงใจวายถือใจนะล้นนั่น หมูนี่พี่น้องงามบ่โอ้ยป่านแตงไว้บ่พี่น้องเบิ่ง ตามใส่เลย งามงามงาม เอองามกระดอกกระเดีย มาผู้เดียวกับมันอยู่พี่น้องเอ้ย แม่บ้านติดธุระ ไปอำเภอพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ทำธุระ อุ้ยเปิดกับพ่อเฮ็ดแดงอย่างงามเลยบัดนี้ โอ้เลี้ยงดอกนี่แหงงามครับนี่ อู้หูเลย พ่อเห็ดตะไคร้ดงแล้วพี่น้องพ่อเห็ดตะไคร้แล้วครับ โอ้เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ เกี่ยวใส่บักพริกดิบพี่น้อง ยังมีอีกอยู่ด้วยครับเนี่ยท่านนี่หมดอยู่ เดี๋ยว ใส่ตาก่อน ตาก่อนใส่ตาก่อน พี่น้องเอา สองดอก โอ้ดอกนี่ไม่ถึงลมไงนะ อืม กำลังดีเลยครับ บรรยากาศป่าเห็ดพี่น้องโอ้ผลเห็ดละโงกเลี้ยงอันนึงสองดอกครับ เห็ดเห็ดไข่เลยเดี๋ยวมาพ่อเห็ด ละโงกเลี้ยง จุ่มนี่พี่น้อง งูขาวครับ พี่น้องเห็ดตะไคร้พี่น้องมาที่นี่ เฮ้ย มึงเก็บกวางไว้พี่น้อง ตาเขากะใกล้สิเต็มแล้วพี่น้องเนี่ย ก็เก็บเห็ดตะไคร้กันก่อนครับผม เห็ดตะไคร้ครับผมเห็ดตะไคร้ดง พี่น้อง สองดอก อีกดอกนึง บรรยากาศป่าเห็ดสดชื่นแจ่มใสเลยพี่น้องเสียงน้ำตกน้ำไหล จากจากโอ้พูนดอกนึง โอ้ยได้เกี่ยวเลยพี่น้อง โอ้ได้หลายดอกเติบพี่น้อง ท่านนี่เหมือนตัวครับ ยังมีอีกยังมีอีก กองไว้ก่อนเนาะ อืม ในตาก็มีพี่น้อง ครับพี่น้อง คันสิเก็บเห็ดไข่ใส่ตา <laughs> พี่น้องก็จะบ่เห็น สิบ่เห็นเห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเฮาสิเมื่อมาเบิ่งชมผลงานเฮาก่อนพี่น้อง เบิ่ง เห็ดละโงก เทิงบานเทิงจูมพี่น้อง อืมเทิงบานเทิงจูม เห็ดละโงกแดง อย่างงามเลยครับ เห็ดละโงกแดงก็อย่างงามเห็ดตะไคร้ตอนนี้เขาจะได้เก็บเห็ดตะไคร้ใส่ตาพี่น้อง ใส่ตาก็จะได้เมื่อบ้านแล้วครับผมอืมเมื่อบ้าน พอแล้ว <laughs> เต็มตามาผู้เดียวได้สำนีก็ถือว่าหมานอยู่ มาพี่น้องเนาะจังใดกะ ฝากกับพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา ได้พาพี่น้องมารอเบิ่งเห็ดครับผมสำหรับคลิปนี้คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม มันหมานมันหมานมาเอาเห็ดไปแกงพี่น้องเอาไปแก้วก็ได้ครับพุ่นเห็ดแก้วก็มี